สวัสดีค่ะทุกคนค่ะทักทายทุกคนที่ชายหาดพัทยาจ้าพากินลมชมวิวนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ พัทยาวันนี้จ้าก็ถือว่าแดดยังไม่แจ๊สมากเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะอีก 3-4 วันก็กลับฮอลแลนด์แล้วจ้า พาทุกคนกินลมชมวิวแถวชายหาดพัทยานิดหนึ่งค่ะ พาพ่อใหญ่หาเดินหาเลาะกัน รับแสงแดดหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ถือว่าโชคดีปีนี้มาพัทยาหรือว่ามาเมืองไทยเรายังไม่ได้เจอแดดแจ๊ดมากเท่าไหร่นะคะ อุ้ยถุงพลาสติกเศษขยะก็มีนะคะตามชายหาด นี่แหละค่ะพัทยาวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าอยากให้น้ำสะอาดชายหาดสวยจริงๆก็ข้ามไปเกาะล้านนะคะ โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะไปเกาะล้านกันอยู่สักวันก่อนจะกลับ ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ เรือเยอะมากนะคะ เรือตามท้องทะเลเยอะมากค่ะ พัทยาวันนี้ก็ม่วนดีตัวเลย นี่แหละค่ะชายหาดพัทยานะคะ ถนนเรียบชายหาดเขาทำใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เดินเลาะแดดตามกันไปเรื่อยนะคะยิ่งใกล้จะกลับบ้านฮอลแลนด์แล้วค่ะเสริมแดดก่อนนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะพัทยาวันนี้ใครคิดถึงบ้านคิดถึงทะเลแสงแดดก็ตามชมไปกับโตโต้ได้เลยนะคะ จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆจนถึงเซ็นทรัลค่ะ โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะไปแวะกินข้าวเที่ยงกันที่เซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาจ้ะ อันนี้ถนนเลียบชายหาดพัทยาค่ะ ดำๆอยู่นู้นโรงแรมฮิลตันนู้นค่ะคือเซ็นทรัลนะคะ นู้น ด้านหน้านู้นค่ะ เดินไปจ้าพ่อใหญ่เดินไปจ้าเดินเดินเดิน อย่า เลาะด้วยกันอีกค่ะ เดินต่อไปค่ะ เดินเดินเดิน นี่แหละค่ะพัทยาพาทุกคนชมพัทยาวันนี้รอบๆไปด้วยกันแถวชายหาดนะคะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะปีนี้
สำหรับการสัญจรที่พัทยาก็ดีอย่างหนึ่งยังมี2แถววิ่งไปกลับอยู่ราคาแค่10 บาทเท่านั้นเองนะคะ จะไปเหนือไปใต้ก็เส้นละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ
แถวชายหาดก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมานะคะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆค่ะทุกคนแต่โชคดีว่าวันนี้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ใกล้แล้วค่ะเดินกันไปค่ะใกล้จะถึงพัทยาเซ็นทรัลหรือว่าเซ็นทรัลพัทยาเฟสติวัลแล้วนะก็ ตรงนี้ก็แถวใกล้จะถึงด้านหน้าเซ็นทรัลพัทยานะคะ ถนนหนทางร้านขายของฝากเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน โซนแถวนี้ค่ะ ของฝากต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเซ็นทรัลพัทยาแล้วนะคะโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะเข้าไปหากินข้าวด้านในกันค่ะ ถึงด้านหน้าเซ็นทรัลแล้วค่ะเข้าไปเสริมแอร์กันนิดนึงแล้วก็ทุกคนก็เรา ไปลงไปเข้าไปเสริมเย็นสิเข้าห้องแอร์กันค่ะ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนเลาะแถวแถวชายหาดพัทยาด้วยกันนะคะก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ